ยูทูบเบอร์จากเยอรมันมาถึงแล้วนี่จจ้้าาวัดี ลกนายคล้ายดินมาเดียวดายไม่เห็นหน้าถอยถอยสวยถอยดอกนายคล้ายดินมาเดียวดายเจะถอดเสื้อก่อนจะโชว์ความสวยหน่อยคิมิวายกลางบนไยม่สวยแล้วสวัสดีท่้ทุกคน ล,ลงงามนม,านลลมนักระโดดักเลยร้อนจูนปุ๊กติดปั๊บเลยไ้ไฟเราเยอะไวไฟเราเยอะวิาวเยอะยเนี่ย

ขอบคุณมากๆขอให้แข็งแรงขอให้มีความสุขทุกคนเนาะจ้าบบจคุพาอวันนี้เนาะยี่สิบห้าปีช่างรวดเร็วเอาซสล,ละเกอายุาอายุพึ่งเจยี่สิบห้าปีอายุบมเ็นไม่ไม่ใช่ยี่สิบห้าอายุสิสบห้า แต่ดางแต่ดำด่างเม็ดดินเป็นสสยใจต้งมาเป็นสาลำากมาใส่กนี่กระโปรงเราดอกสวยงามมากเล็กเล็กแต่น่ารักซ้อมไม่นซ้อมไม่จมน้ำจิ้มน้ำจิ้มต้องเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำิ้ม พักพักลองพักแล้วพักแล้วแฮปปี้กันเรากินอาหารช้าแล้วเราก็มาชมบรรยากาศใช่ไหมนี่ว้าวตาตาที่เดี๋ยวจะทำให้กูกูอีกจะเต้นเขามองว่าใครจะมองมาไม่มีใครเกินทวนนะตอนนี้จะทวนที่อายอะนะพี่อะอายมากกว่าเพื่อนแล้วพี่ล่ะ ไม่รู้ดูกล้องคุณเองใหญ่กว่าเพื่อนนิโอ้ยบางคนอาสานกันอ้าวแล้วอันนี้มันที่ที่เเล่นเที่ยวที่สถานีรถไฟไปทางโน้นไม่แล้วไอ้ที่เขามาทางโน้